สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สุคนวันนี้มื้อนี้เวลานี้ พบกับช่อง ท้าวทศกัณฐ์รามสูรรามสูรนะครับเด้อ มื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวไว้เฮ็ดหยัง ไว้ต้อนรับ ก้อยขมขมเด้อพี่น้องเด้อก้อยขมขมต้มแซ่บๆนะครับกำลัง หนึ่งข้าวทาอยู่ครับพี่น้อง นะ ตอนนี้ชม เบิง ข้าวเหนียวไปพังๆก่อนเด้อครับเด้อก่อนจะเห็นก้อยขมๆทรายข้าวก่อนทรายข้าวก่อนฝนกระตกพ่อฝน นะครับฝนกระตก ข้าวกะหิวนะครับ มื้อนี้สิจัดเมนู ก้อยขมๆต้มแซ่บๆนะครับ อันนี้ข้าว เคี่ยวงูใหม่นะครับมาทางเหนือนะครับมาทางเหนือ สั่งตรงมาจากวัดภาคเหนือนะครับภาคเหนือ หนึ่งข่าวหนึ่งข่าวล่อก้อยขมๆล่อต้มแซ่บๆนะครับเด้อ นะครับ เฮาก็เสียไม่ได้กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเนี่ยหอมขนาดเลย ทั้งหอมทั้งงำ เป็นเม็ด อวยสวยอยู่ นี่ล่ะ เอ้ออู้ ฮ้อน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  หนึ่งเข่าหนึ่งเข่าหนึ่งเข่า ต่อไปเขาก็ทิกทิกทิกคือพริกแหละครับ ตอนนี้เขาก็ทิกหรือว่าพลิกขางเรียบร้อยแล้วครับ ก็ พอพลิกขางสำหรับผู้หนึ่งเข่าบ่เป็นนะครับเด้อข้าวเหนียวเราต้องพลิกขางอีกข้างหนึ่งขึ้นมา เอาตูดมันขึ้นมา แล้วก็ มาตี คือมาค้นให้มันแตกให้ตูดมันแตกนะครับตอนนี้ข้าวมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้มันอ่อนกว่านี้ หนึ่งไปอีกจักหน่อยนึงนะครับ ถ้า เขาเรียกว่าสุกแล้วบ่ส่าย หากก้อยขมๆกับต้มแซ่บๆมาฮอดนะครับแล้วค่อยกินฮ้อนๆนำกันได้พี่น้องเด้อ ถ้าก้อยขมๆต้มแซ่บๆมาฮอด เฮาก็สิได้จัดซั่นล่ะไปเนี่ย ก้อยขมๆ กะ มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมๆมาฮอดแล้วบัดนี้ก็สิแกะถุง ใส่ลงไป สั่งมาสองถุงนะครับ ก้อยขมๆสั่งมาสองถุง ลงมาสองถุงแซ่บๆขมๆนำกันนะครับเด้อ มามาพี่น้องมาใส่ลงไปอีกหนึ่งถุงครับเป็นสองถุงนะครับ หน้าตาสีสันสวยงามนะครับผมน่ารับประทานหลายนะครับ น่ารับประทานเอเลยนะครับผม ก้อยขมๆ กับ ก้อยขมๆแซ่บๆขมตายบ่เรื่องนะครับ ครับเบิ่งนะ สีสันสวยงาม นะครับ ใส่จานเข้าไปน่ากินขนาด มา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 พี่น้องมา มากินนำกันนะครับ สั่งต้มมาพร้อมแล้วต้ม ต้มกับขม ก้อยกับขมนะครับพี่น้องครับ เด้อมากินนำกันเด้อ มากินนำกันนะครับเด้อ ไป ไปกันนะครับ ต้มขมขม ก้อยขมขม มามาพี่น้องมา มากินมาแซ่บมานัว นำกันนะครับเด้อโดนๆกินเทื่อนึง มาครับมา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  ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อสำหรับผู้บ่กินก้อยบ่กิน ลาบเลือดบ่กินเนื้อนะครับเด้อ ยังเลยครับยังไม่เห็นมาเลย มาครับมามาพี่น้องมา กำลัง จัด ผักลงมา ผักก็มี กะหล่ำ ปีครับและชมพู่นะครับเนาะ ของแซ่บๆมาครับมา ก้อย มากินก้อยขมๆนำกันครับก้อยขมๆต้มแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ มามามา กินข้าวนำกันพี่น้อง มาไปแล้วมะลุย
เอาเลย
หักพันสองเลยหักอะไรพันสอง
เท่เหรอ
อืม
ได้ชุดละห้าร้อย ค่าประกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะ มันยังค้างอะไรอยู่หรือเปล่าตอนอบรมอ่ะ ขอท่าขอท่า
เผ็ดไหมล่ะบอกมันเอาเผ็ดเผ็ด
อืม ยอด ยอดเลย
คุณไม่อยู่ในตอนนี้ ไม่สาดใช่ไหม
อืม
สาดไหม
ไม่จาก จะไปอย่างนั้น
บอกหา
อ่ะ อุปเล็กเขาได้ยังเนี่ยสรุป เขาได้แล้วใช่ป่ะ
ไม่รู้ใช่
มาพี่น้องมา ก้อยขมขม ต้มแซ่บๆอืม ก้อยขมขม เขาเนี่ยเป็นติ๊บมือนี่ บอกแล้ว มา มันสมอยากมันนี่มันสมอยากครับ อยากกินก้อยขมขมมือนี่ มาเด้อครับมาเด้อ มาเด้อพี่น้องป้องปลาย ทางช่องเท่า ทศกัณฐ์รามสูร เรียกว่าทศกัณฐ์รามสูรรามสูรนะครับเด้อมากินก้อยน้ำกันเด้อ ก้อยขมขม ต้มแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม แซ่บหลาย ก็ขอโทษขออภัยเด้อ สำหรับผู้ใดบ่กินก้อยดิบ บ่กินของดิบนะครับ แต่ว่าอาหารสิงโตเนี่ยมันสุดยอดแล้วพี่น้อง เข้ากันเลย กินให้มันสมอยากไปเลย กินเดือนละครั้งเด้ โอ้ย ต้มไหม สุดยอดสุดยอด โอ้ เด็ด อืม คำละลูกคำละหน่วยไปเลย อืม โอ้ สุดยอดสุดยอด มีแห้งหลาย <coughs> ฟินเวอร์ ซึ้ง จนน้ำตาไหล มามามาพี่น้องมา กินน้ำกันเข่าก็ฮ้อนฮ้อนเลยกินความฮ้อนฟ้อนความเมา มันก็สุดยอดแล้วและอีหลาคนงามมามามา สดบังกันนะ เยอะ อืม ครับ เก็บเก็บเป็นคือ อืม เออ โอ้สุดยอดครับ มันไม่แห้งขนาดเลย งานเมื่อยๆมากนี่ไม่แห้งทันทีเลย เจอนี่เข้าไปโอ้ ไม่แห้งครับพี่น้อง โอ้ย ยอดแล้ว คนสุดยอด แซ่บหลายไม่ต้องแซ่บหลาย มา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  โอ้ห่อนดีขนาด มากินน้ำกัน ทำกระบอกตูมเล่นบ้าง <laughs> เกินไป มามาพี่เนียมมา
เอาเลยเอาเลย เอาเลยจ้าโอมกับพัง
ก้อยขมๆมามาตาบัว
เอ๊ะมาไม่มากันไม่บอกคนทีแรกยังไม่ได้สแกนออกสแกนเข้า
ไป
ไอ้คนเล็กนั่นแหละ
ทำไม
ไม่มา
เอ้า เขาต่อ
อืม
อืม
อยู่ใส่แล้วเนอกบ้านนี่
มามาอีพอมา
แห ม
กินข้าวกินข้าว
ก็บ่แจ้งกู
เอาที่ว่าบอกว่าจะมาสายว่าแมนบอก
มันบ่มาแล้วแต่เลิกบอกเมื่อกี้นี่
เอา
ต่อไปกูก็ร้อนร้อนหนาวๆอีกแล้ว
เออแต่เล็ก
ต่อไปถ้าผู้ใดวะเนี่ย
เอาดำเนินงานนี่
ต่อไปกูก็จะร้อนๆหนาวๆอีกคือกูเอ้ยกูจุก
ยังไงเนี่ย
เข้างานก่อนเด้อ นอนนอนหนาวหนาวแล้วแต่เดียวเหมือนเรา สงสัยบ่รอดแน่ว่ะ
เอา ตรงนี้ตาลงก็ ยกเลิกบ่ แล้วมืออื่นมันสิมาบ่ล่ะ
บ่รู้แล้วมื้ออื่นนะครับ
อ่าอ่ากินข้าวกินน้ำก่อนนะ ว่าพ่อซื้อไม่ก็ได้ตัวก้อยซื้อ
กูละเซ็งเด้ กูเข่าของทองกูเข่าเสียบท้องเลย้
โอ ยข้าวอ่อนปานนี้เนาะ
โอ้ตาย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  นี่เนี่ยเตรียมตัวนะพรุ่งนี้
เออ ให้มันอิ่มแล้ว
เบียกบดแล้วเนี่ย
แล้วก็ว่าผมมาสาหน่อยก็ว่าสัน
แต่เรื่องว่ารถมันตาย
อ้าวงานเข้า รถมันคือจังไม่อยู่ล่ะ
รถมันต่ำไงมันน้ำตาย
อืม พักไปแถวบางใหญ่
มันอันนี้มันพักอยู่วังหินว่าแม่นบ่เอ้ยพระอิฐว่าแม่นบ่
ซาเด็ดหน้าฝน
มันเสียตากโยนเสียข่อยหรือเสียเจ้าวะ
ใช่
เสียทรัพย์
บ่มีของข่อยบ่มีข่อยยังบ่ได้
อ๋อแสดงว่าของข่อย ของข่อยเรื่องมากลับบ้านนั่น
ก็จะเปลี่ยนถุงเท้าละ ดีนะข่อยมีถุงเท้า ดีนะข่อยมีสำรองอยู่นี่หมด
แม่นบ่
ตาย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 
ตายตาย หรือว่ามันมือข่อยเนาะ
ยกเลิกแล้วเบียร์ก็ยกเลิกแล้ว
เดี๋ยวยกเลิกยัง
ยกเลิกแล้ว
ยกเลิกแล้ววะ
ผมจะไปรอร้านกลางแล้ว
เอาไปสี่สิบบาทเลย
เออสี่สิบหรือหกสิบวะ
เอาไปเพิ่มอีกสี่ยี่สิบกว่าบาท
เออ
แสดงว่านัดกันมาแล้วใช่ไหม
เอออุตส่าห์สร้างร้านนี้เรียบร้อยแล้ว
อืม แน่นอนเหรอวะ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง
เดี๋ยวต้องผมบอกเดี๋ยวต้องเขาบอกให้พี่ติ๋มมามาให้ตอนฝนตกเปิดแดดอยู่เลย
กิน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 จะเกิดเป็นนอนเห็นไหม
เขาท่าเล่นปะ
แต่ก็เออ ไก่นะ จะกิน อะไรหมูมันมันหมูก็ไม่ได้ใช่ไหมเออ
กับข้าวเจ้าได้พันหน่อไม้อยู่หันบ่ได้ บัว
อากาศเย็นๆเฉย อากาศหนาว
ยกเลิกภารกิจพันล้านหมดเลย โทรศัพท์ก็ให้ไปเอาแล้ว
ฮะ
โทรศัพท์บอกให้ไปเอาแล้ว
เออ
ไม่ได้ไปเอาหรอก รอเสาร์อาทิตย์
ที่วาดไว้ทุกอย่างพังพินาศหมดใช่ไหม
ลืมแล้ววะไปดู
เปิดเลย
เดี๋ยว ไปหาสาวร่างกลางอ่ะ
แน่แน่นอน
ทางไม่ไหม้
แน่นอนนะ
เมียตำรวจ
ไม่แล้วเนี่ยตำรวจยังมาอยู่
ฟาดแม่งทั้งสองคนทั้งพี่ทั้งน้อง
โอ้ย
พอดีเลย
โหดจัง
แล้วก็เก็บขายหมดใช่ไหม
เออเก็บขายหมด <laughs> จะให้เหลือซาก
ว่าไปได้
เก็บขายให้หมด ไอ้ห้องทองห้องแถวนั่น กวาดแม่ให้หมดไปเลย เซ็งเลยกู ที่อย่างวะ บ่ผ่านเบื้องเลยบ่ผ่านหรอกบัก
เป็นจังได
มันบ่ตะเบ็ดลูกค้า มันยืนทื่อเลย
คำหน่อยนะ
เออบ่ผ่านหรอก ไอ้กลางคืนบ่เท่าไหร่หรอกมันไปอยู่กลางไว้มึง
ตายเลยบ่
มันจะรู้ แต่บักสูงนี่คือสิไข่อยู่บักสูงนี่
มันบักทวงเนี่ยบ่ใส่หมวกมันก็ตะเบ็ดเด้อ
ยอมแบบ
จัดไปอยู่รถ
เหนียวเหนียวเนอะหนาที่ฝนตกแล้วบัดนี้
อาบน้ำดิล่ะ
มันเปียกอ่ะ อ่ะอีหยังอ่ะ
ครับเข้ามาเด้
นี่
นี่ว่า
นี่
เออ
นี่หมดอ่ะ
จัดไปดิล่ะ
คิดอยู่แล้วมื้อนี้ให้แม่งให้แม่งเนี่ย ครับฝนตกจังซี่ล่ะ
ดีนะบ่แม่นเว้นข่อย
จังไดมันบ่มาอยู่แล้วฝนมันตก
ดีนะบ่แม่นเว้นข่อย
เอาเป็นจังซี่ล่ะกะเนี่ย
โอ้ด้านนี้มัน เนื้อมันนุ่มดีหรือว่า
กะนี่เป็นจังซี่ล่ะ
เนื้อต้มมันเนี่ยเปื่อยดีขนาดเลย
แม่เล็กก็โอ้โหเพื่อสิมาฮอดได้ โอ้ย หนาวเว้ย ขึ้นไปได้รอยา มันซาเลยน้ำฝนนี่เนี่ย ฝนตกอ่ะ
ทำยังไงทำยังไง
เก็บใบไม้เก็บยัง มันจะไปอาบน้ำสาวหัวกินยานอนอยู่
<laughs> เบิดเล่นปะ
มัน น้ำมันให้อย่างนี้หรอก มึงกลับไปฟองเวทเออมึงไปกินข้าวก่อนวะฮะ อืม
เรายังไม่คุณบ่เอาเลย
อืมเอาหมด ตายตาย หยุดยังวะ
โอ้ยบ่หยุดง่ายเด้อตกแบบ เราไปคิดว่ามันจะหยุดติ
ไม่หยุดอ่ะ ไม่หยุดมันก็ไปคืนรถ ตาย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  เอาคนมาเด็กน้อยโคตรเอ้ย ให้ป้อมตอนเช้าคอยมาคอยเห็นไอ้เล็กจดรถอยู่ผู้เดียวไว้ไว้มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในป้อม
อืม
ก็สอนงานมัน บ่บอกมัน มันกลางคืนมันสบายมันกลางเว้นมันสิหนาว
อืม
ให้มันจดรถก็ได้ตอนเช้า เจ้าของก็เปิดแผง
ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดคอมเมนต์
อืมสูดีจังกับกูฮะ
และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ด้วย
ช่อง ทศกัณฐ์ รามสูรรามสูร หรือทศกัณฐ์รามสูรนั่นเลยนะครับสวัสดีครับผม
น่าเป็นบ้า เนี่ย ผู้ใดเนี่ย